แม้ว่าบางจุดจะเกือบดับได้หมดแล้ว แต่ทีนี้ยังมี 2 จุดใหญ่ๆที่ไฟป่ายังลุกไหม้อยู่ แล้วดับได้เพียงแค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น 2 จุดที่ว่าครับ มีชื่อว่าอีตันจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็คือพาลิเซตนะครับ แล้วจุดตรงที่ว่านี้เนี่ยต้องจับตาดูต่อด้วยคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดจนถึงณวันนี้คือ 13 มกราคม 68 ครบ 1 สัปดาห์เต็มพอดี หลังจากเกิดไฟป่าขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เป็นไฟป่าครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอสแองเจลิส ผู้เสียชีวิตจนถึงณวันนี้อยู่ที่ 24 คนนะครับ ซึ่ง 24 คนนี้มาจากไฟป่า 2 จุดหลักอย่างที่บอก คืออีตันนะครับ กับทางพาลิเซตครับ วันนี้ผมได้สอบถามผู้เชี่ยวชาญด้านไฟป่านะครับ มีชื่อว่าอาจารย์วีรชัยตันพิพัฒน์ ท่านเป็นที่ปรึกษาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ รวมไปถึงที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และผู้ทรงคุณวุฒิคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์บอกว่าต้องจับตาดูต่อด้วย เพราะมีการคาดการณ์เอาไว้ครับ หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไฟป่าครั้งนี้ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐแคลิฟอร์เนียเลยเนี่ยมันมาจากลมฮะ ลมที่ว่านี้เนี่ยมีชื่อว่าซานตาแอนนาครับ ซึ่งความจริงลมที่ว่านี้โดยปกติแต่ละปีเนี่ยสหรัฐโดยรัฐแคลิฟอร์เนียเขาก็เจออยู่แล้ว ปีหนึ่งพัดมาประมาณ 10 ครั้ง แต่ปีนี้มันไม่เหมือนทุกปีครับ เพราะลมที่ว่ามันแรงกว่าปกติ ถามว่าแรงขนาดไหน อย่างวันแรกตอนเกิดเหตุเนี่ยวันที่ 7 กับ 8 มกราคม 68 ปรากฏว่ากระแสลมที่มีชื่อว่าซานตาแอนนานั้นมีความแรงมากถึง 120 ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นึกภาพตามดูว่าความแรงเหมือนกับพายุเลยนะครับ แล้วความแรงนี้เองครับ มันก็เลยหอบเอาก้อนไฟเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ย เวลาเกิดไฟป่าลมไม่แรง เวลาเจอลมเข้าไปเนี่ย สะเก็ดไฟใบไม้กิ่งไม้ มันก็จะปลิวไปจากนั้นมันจะดับครับ แต่พอเจอลมแรงๆเข้าไป มันหอบเอาไฟเป็นก้อนเนี่ยไปลุกติดที่อื่นด้วย รวมไปถึงอาคารบ้านเรือนประชาชน แล้วมีบ้านโดนไฟไหม้ไปประมาณหมื่นกว่าหลัง แล้วบ้านที่โดนไฟไหม้ไปแถบนั้นเนี่ยเป็นบ้านอภิมหาเศรษฐีเซเลบริตี้บุคคลที่มีชื่อเสียง รวมไปถึงดารานักแสดงศิลปินนักร้องเพียบเลยนะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงโดนไหม้เป็นแถบใหญ่ขนาดนั้น ตอนกลางวันเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะมีลมจากมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยพัดเข้าฝั่งแผ่นดินนะครับ แต่จากนั้นตอนกลางคืนนี่แหละครับ จะมีลมจากบริเวณแผ่นดินเนี่ยพัดออกมาหามหาสมุทรแปซิฟิก เรียกกันว่าลมบกพัดจากบริเวณแผ่นดินมหาทะเลนั่นเองครับ แล้วซานตาแอนนาที่ว่านี้มันไปเร่งกำลังของลม ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนที่พัดจากบริเวณแผ่นดินออกไปหาทะเลเนี่ยให้มันแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เห็นภาพความเสียหายช่วงแรกๆเกิดขึ้นยามกลางดึกตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 68 แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยครับเพราะกระแสลมนี้มันพัดมาตอนกลางคืนนั่นเองฮะแล้วเดี๋ยวจับตาดูต่อกระแสลมที่ว่านี้เนี่ยมันอ่อนกำลังลงช่วงประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยทำให้บรรดานักดับเพลิงรวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์รถดับเพลิงสามารถเข้าไปดับพื้นที่อื่นๆได้เกือบจะหมดแล้วแต่ว่ามีอยู่2จุดใหญ่นี่แหละที่ยังดับไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะลมก็ยังคงแรงอยู่แม้จะอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังแรงอยู่รวมไปถึงเรื่องของการดับเพลิงเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายด้วย แล้ววันนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ต่อไปว่าเดี๋ยวกระแสลมซานตาแอนนาจะกลับมาทวีความรุนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วความเป็นห่วงณเวลานี้คือในช่วงสุดสัปดาห์ครับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเขามีการทำแนวกันไฟเอาไว้รวมถึงพื้นที่ที่โดนไฟไหม้แบบดำเป็นตอตะโกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นแนวกันไฟไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ด้วยกระแสลมที่มันอาจจะพัดออกมาอีกเนี่ยก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าจะหอบเอาก้อนไฟข้ามแนวกันไฟมาได้หรือไม่เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดว่าลมมันไม่แรงเนี่ยแนวกันไฟก็จะสามารถกันได้อยู่ไม่ให้มันลุกลามไปติดพื้นที่อื่นๆทีนี้ครับ ชนวนเหตุสำคัญอะไรเราเลยได้เห็นภาพความเสียหายราบเป็นหน้ากลองได้ขนาดนี้แล้วนี่มาจากไฟป่าด้วย ถึงขนาดเจ้าหน้าที่ลอสแองเจลิสเคาน์ตี้เขาบอกเลยว่า ภาพที่เราเห็นเหมือนกับภาพของหนังในสงครามผมก็สอบถามเรื่องนี้กับทางอาจารย์วีรชัยเหมือนกันอาจารย์วีรชัยก็บอกว่าสาเหตุหนึ่งมันมาจากวัสดุก่อสร้างคุณผู้ชมฮะวัสดุก่อสร้างในบ้านแต่ละหลังเนี่ยคือไล่ไปเลยตั้งแต่บริเวณหลังคานะครับเวลาไฟโดนหอบมาจากลมแล้วมาตกใส่หลังคาเนี่ยมันติดไฟง่ายแล้วหนักจากนั้นพอเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ติดไฟง่ายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบ้านหนึ่งหลังก็เลยไหม้แบบเกรียมดำเป็นตอตะโกได้ในขณะที่เราก็เห็นภาพยังมีต้นไม้บางส่วนซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านอาจจะข้างบ้านหลังบ้านหน้าบ้านเนี่ยก็ยังไม่ได้ไหม้ขนาดนั้นแล้วทำไมบ้านทั้งหลังถึงไหม้ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะวัสดุก่อสร้างนั่นเองครับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาบริษัทประกันของสหรัฐก็เคยมีการยื่นเงื่อนไขเหมือนกันคือถ้าเกิดคุณจะซื้อกรมธรรม์ประกันวินาศภัยโดยเฉพาะจากเรื่องของไฟป่าเนี่ยนะคุณจะต้องมีการเปลี่ยนวัสดุก่อสร้างครับแต่ปรากฏว่าบ้านหลายหลังดูงบประมาณการเปลี่ยนแล้วโอ้แพงเกินไปสูงเกินไปก็เลยไม่ได้ทำเรื่องของกรมธรรม์ประกันวินาศภัยก็เลยทำให้บรรดาบริษัทต่างๆนั้นใช้ในการเป็นเหตุผลยกเลิกกรมธรรม์ประกันวินาศภัยเรื่องของไฟป่าไปนะครับ โดยมีข้อมูลว่าช่วงประมาณปี 63 ถึงปี 65 เนี่ยในรัฐแคลิฟอร์เนียเขามีการยกเลิกการทำประกันมากถึง 2,800,000 ฉบับ แล้วปรากฏว่ามีอยู่ 500,000 กว่ากรมธรรม์ได้ที่เป็นบ้านซึ่งโดนไฟไหม้จากไฟป่าในปี 68 นี้คุณผู้ชมดูฮะ นั่นหมายความว่าบ้านหลายต่อหลายหลังคือไหม้แล้ว สูญเสียทั้งความทรงจำที่อยู่ในบ้านภาพหรือแม้กระทั่งของสะสมของที่ระลึกต่างๆแล้วมีหนำซ้ำสูญเสียไปแล้วไม่มีการทำประกันมาครอบคลุมความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับมีความพยายามจากรัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนกันในเมื่อบริษัทประกันเอกชนเนี่ยเขาไม่รับทำกรมธรรม์ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นมีประกันของภาครัฐที่ชื่อว่า California Fair เนี่ยมาช่วยเหลือในการแบ่งเบาภาระเอกชนแต่ทีนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทางด้านประกันจากภาครัฐเนี่ยช่วยจ่ายเงินความเสียหายที่เกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนเพราะรัฐแคลิฟอร์เนียก็ยืนยันว่ามีความพร้อมในการจะจ่ายเงินความเสียหายที่เกิดขึ้นตามกรมธรรม์ที่มีการทำเอาไว้สำหรับบ้านแต่ละหลังนะครับ แล้วความเสียหายณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมฮะมีบริษัทที่เขาให้บริการข้อมูลด้านการพยากรณ์อากาศเขาคาดการเอาไว้นะครับความเสียหายจากไฟไหม้ที่รัฐแคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะในลอสแองเจลิสเนี่ย ตัวเลขกลมๆจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ5ล้านล้านบาทถามว่า5ล้านล้านบาทมันมากขนาดไหน มากซะยิ่งกว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีทั้งปีของประเทศไทยซะอีกนะครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเดี๋ยวจับตาดูต่อไปด้วยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้บรรดาบริษัทประกันประเทศอื่นๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขกรมธรรม์การทำประกันวินาศภัยหรือไม่ทำยากขึ้นทำง่ายขึ้นอย่างไรจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วอาจารย์วีระชัยบอกต่อถามว่าทำไมกระแสลมที่มีชื่อว่าซานตาแอนนาเนี่ยมันถึงแรงเพราะโลกร้อนเลยครับโลกร้อนมันก็เลยทำให้อุณหภูมิของสองพื้นที่ในมหาสมุทรกับในทะเลทรายของสหรัฐเนี่ยมันแตกต่างกันมากพออุณหภูมิมันแตกต่างกันมากกระแสลมมันก็เลยแรงมากขึ้นครับ ส่งกำลังใจต่อนะครับให้กับชาวแคลิฟอร์เนียให้กับชาวลอสแองเจลิสรวมถึงคนไทยทุกท่านที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะกระแสลมซานตาแอนนาจะกลับมาทวีความรุนแรงมากขึ้นอีกในวันนี้นะครับ